โอเคก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้พี่กายก็จะมาสอน อี พี สองนะครับผม อี พี นี้พี่กายก็จะสอนเกี่ยวกับการแยกหน้าจอแล้วก็ทำตัวละครแยกร่างนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับผมก็แอปแรกที่เราจะทำนะครับผมก็เป็นแอป PicsArt นะครับผมก็คือแอปนี้นะครับผมก็สามารถเข้าไปโหลดได้ใน Play Store นะครับผมโอเคนะครับผมพอเรากดเข้ามาที่แอป PicsArt แล้วนะครับผมเราก็จะมาอยู่ที่หน้าตาแบบนี้นะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับกดปุ่มบวกด้านล่างเลยนะครับผมนี่บวกขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วก็เลือกรูปภาพของเรานะโอเคนะครับผมพอพี่กายเลือกรูปภาพที่พี่กายจะทำนะครับผมก็จะมาที่หน้าเมนูนี้นะครับผมแล้วก็กดมาตรงเมนูด้านล่างนะครับผมนี้เลยแล้วก็เลื่อนมานะครับผมนี้เลื่อนมาจนคำว่าตัดออกนะครับผมนี้เลื่อนลงมาให้มันเจอคำนี้นะคำว่าตัดออกนะครับผมโอเคแล้วก็กดคำว่าตัดออกนะครับผมแล้วก็มาเลือกคำว่าบุคคลนะครับผมนี้เลยนะครับกดเข้าไปเลยนะแล้วก็รอสักครู่นะครับผมเราจะเห็นว่าไอ้เส้นสีแดงนะครับผมนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็กดคำว่าทำให้คืนสู่สภาพเดิมนะครับผมโอเคกดเข้าไปเลยนะครับผมนี่แบบนี้แล้วก็มาระบายนะครับผมนี่ระบายให้เส้นสีแดงนะครับเก็บรายละเอียดนะครับผมนะให้ทุกคนนะครับมาเก็บรายละเอียดอีกทีนะครับผมนี่เลยนะครับผมเก็บแบบนี้นะครับผมโอเคถ้าสีแดงมันเลยหัวเลยแบบตัวละครเราไปแบบนี้เรากดคำว่าลบนะครับผมโอเคคำว่าลบนะครับผมแบบนี้นะครับผมนี่เลยนะครับผมลบออกให้มันเนียบเลยนะครับผมแบบนี้นะสามารถกดดูตัวอย่างได้ตรงนี้นะครับผมนี่เลยนะกดดูได้นะครับผมแบบนี้นะครับผมนี่แล้วก็กดลบนะครับผมนี่ถ้ามันเกินเราก็ลบไปนะครับผมแบบนี้โอเคนะครับก็ค่อยลบนะครับผมแบบนี้นะครับผมโอเคหรือว่าใครจะใช้เป็นแอป ibisPaint ก็ได้นะครับผมจะได้แบบเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับผมแบบนี้นะครับผมโอเคพอได้แบบนี้แล้วเราก็มากดบันทึกนะครับผมนี่บันทึกด้านบนนะกดบันทึกไปเลยนะครับผมแบบนี้โอเคนะครับผมพอเราบันทึกเสร็จนะครับผมเราก็มาที่คำว่าสติกเกอร์นะครับผมกดเข้าไปเลยนะโอเคครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่า Free Fire นะครับผมแบบนี้นะครับโอเคนะครับผมหลังจากที่เราไปเอาสติกเกอร์รูปปักธงมาแล้วนะครับผมมันก็จะเป็นสติกเกอร์เจ้าโจ๊กเกอร์สีเขียวนี้นะครับผมโอเคเราก็ทำการนะครับผมมากดตรงยางลบด้านบนนะครับผมนี้เลยนะมากดตรงยางลบตรงนี้นะครับผมโอเคกดยางลบเลยนะแล้วก็ให้มาทำการกดคำว่าลบนี่นะครับผมนี้แล้วก็มาปรับนี้ขึ้นเป็นหนึ่งร้อยเลยนะครับผมแบบนี้อันนี้ก็คือขนาดนะครับผมโอเคแล้วก็ทำการลบให้โจ๊กเกอร์มันออกจากรูปธงนะครับผมแบบนี้โอเคนะครับผมตอนนี้พี่กายก็ทำการลบเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็กดติ๊กถูกไปเลยนะครับผมแบบนี้แล้วก็เลื่อนมาด้านข้างนะครับผมนี่เมนูด้านล่างนะกดคำว่าพลิกหมุนนี่นะครับผมตรงนี้นี่นะครับผมพลิกหมุนนะแล้วก็มากดตรงนี้นะผมโอเคกดไปเลยนะปึ๊บแบบนี้นะผมโอเคแล้วก็ทำการขยายมันเต็มนะผมนี่อันนี้พี่กายเผลอไปลบนะผมแล้วก็มากดตรงยางลบอีกทีนะครับผมแล้วก็กดคำว่าทำให้คืนสู่สภาพเดิมนี่นะครับผมแล้วก็โอเคนะครับผมทำให้มันกลับมาสู่สภาพเดิมนะกดติ๊กถูกไปอีกครั้งนะครับผมแบบนี้แล้วก็ลากธงให้มาอยู่พอดีกับตัวละครแล้วนะโอเคนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กดติ๊กถูกไปเลยนะครับผมโอเคติ๊กถูกไปเลยนะแล้วเราก็มากดที่ตรงลูกศรตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้นะโอเคนะครับผมกดไปเลยนะครับผมแล้วก็ไปทำในแอป Alight Motion ต่อเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่กายก็อยู่ที่หน้าแอป Alight Motion แล้วนะครับผมเมื่อกี้พี่กายก็สอนไปเรียบร้อยแต่ลืมอัดนะครับผมโอเคนะครับผมสอนใหม่นะแล้วก็มากดปุ่มบวกสีเขียวด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมนี่บวกแล้วก็เลือกขนาดนะครับผม เลือกขนาดที่คลิปเราจะตัดเองเลือกเสร็จก็กดตรงนี้นะครับผมโอเคกดเข้าไปแบบนี้เราก็มากดที่เอ่อเจ้าปุ่มบวกตัวนี้นะครับผมแล้วก็เลือกรูปภาพของเรามานะโอเคนะครับรูปแรกที่เราจะเลือกก็เป็นรูปนี้นะครับผมรูปต่อไปก็จะเป็นรูปที่เราตกแต่งมาจากแอป PicsArt นะครับผมโอเคนะครับก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะแล้วก็มากดที่รูปภาพเลยนะครับผมแบบนี้โอเคนะครับกดไปเลยแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับผมโอเค ปุ๊บแบบนี้แล้วก็มาตรงนี้นะครับผมโอเคแบบนี้โอเคแล้วก็ทำอีกรอบนะครับผมแบบนี้นะครับผม พอได้แบบนี้แล้วเราก็มากดตรงปุ่ม mark ไว้นะครับผมแบบนี้โอเค mark ปุ๊บแบบนี้แล้วก็ มาสักประมาณสิบวินะครับผมแบบนี้กด mark อีกนะครับผมแล้วก็เลื่อนไปนะครับผมประมาณนี้ สักหนึ่งนาทีสิบห้าก็ได้นะครับผมแบบนี้โอเค กด mark อีกทีนะครับผม พอ mark แบบนี้เราก็มากดตรงรูปภาพไอ้อันที่สองนะครับผมตรงกลางนะกดไปเลยนะครับผมโอเคแล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับผม ปุ๊บแบบนี้มากดปุ่ม mark นะครับผมก็คือ mark ตรงนี้นะ แบบนี้ครับผมแล้วก็มาตรงไอ้เส้นสีแดงนะครับผมนี่แล้วก็กดลากมันออกมานะ ลากออกมาสักประมาณนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ไปเส้นสีแดงที่สามผมแล้วค่อยลากออกมาเยอะๆเลยนะโอเคนะครับผมแล้วก็มารูปภาพที่สามนะครับผมก็คือล่างสุดนะ นะครับผมไอของตัวละครนะครับผมแล้วก็มากดที่เมนูนี้เหมือนเดิมนะครับผมโอเคกดเข้าไปเลยปุ๊บ กด mark นะครับผมแล้วก็ตรงเส้นสีแดงผมลากไปฝั่งนี้นะ ผมลากแบบไม่ต้องลากเยอะนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เอาออกเยอะๆเลยนะครับผมประมาณนี้ โอเคนะครับผมโอเคนะครับผมต่อไปเราก็มากดที่ตรงรูปตัวละครนะครับผมแบบนี้นะครับผมอันแรกนะ ขอ copy มาอีกนะผมแบบนี้แล้วก็ไปที่ รูปตัวละครนะผม ที่เอฟเฟกนะผมบอกเอฟเฟกขึ้นมานะครับแบบนี้โอเค แล้วก็มาที่ตรง color light นะผมแบบนี้โอเคนะครับผมแล้วเราก็เข้ามากดที่เออเลือกเป็นไอ้ดอกไม้อันแรกนะครับผมแบบนี้โอเคกดปุ่มบวกอันแรกเลยนะครับผมแบบนี้ ปุ๊บปิดเป็นลบหนึ่งร้อยนะครับผมแบบนี้นะครับผมโอเค แบบนี้นะเราจะไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันอยู่ข้างหลังนะ โอเคนะครับผมพอได้แบบนี้เราก็มากดที่ไอ้เจ้า layer สีดำนะครับอันที่สองนะ กดมาแบบนี้แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับผมโอเคปุ๊บแบบนี้ มาอันตรงกลางนะครับผมก็คืออันนี้นะโอเคนะครับผมกดเข้าไปเลย แล้วก็มากดปุ่มบวกเลยนะครับผมแบบนี้ มาอันที่สามนะครับผมแบบนี้โอเคเห็นไหมแล้วก็เลือกอันนี้สักประมาณห้าก็พอนะครับผมแบบนี้โอเคแล้วก็มากดแตะที่ตรงนี้นะครับผมนี่แตะตรงว่างนะแบบนี้มันก็จะเด้งออกมาที่หน้านี้แล้วนะครับผมโอเค แล้วไอ้พวกนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับผมนี่เลยนะครับผม กดมาตรงรูปภาพนะครับผมนี่เห็นไหม อันนี้คือคู่ที่หนึ่งนะครับผมแบบนี้อันนี้คือรูปที่สองนะครับผมอันนี้คือที่สามนะมากดรูปที่สองนะครับผมแบบนี้ โอเคนะครับผมมากดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็กด copy นะครับผมอันที่สามก็ทำเหมือนกันนะครับผมกด copy นะครับผมแบบนี้ โอเคนะครับผม แล้วก็มากดตรงรูปที่สองนะครับผมแบบนี้โอเคนะครับผมนี่กดไปที่ effect นะครับผมบอกเอฟเฟกขึ้นมา color light นะครับผมแบบนี้ เจ้ารูปดอกไม้นะครับผมนี่ กดบวกมานะครับผมแล้วก็ปิดเป็นหนึ่งร้อยนะครับผมแบบนี้โอเคเห็นไหม แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็มาที่ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับผมโอเค แบบนี้อันตรงกลางกดบวกนะครับผมแล้วก็กดที่สามผมเอาสักประมาณห้า นะครับผม โอเคนะครับก็จำจากการทำวิธีแรกนะครับผม วิธีต่อไปก็ทำเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะโอเคนะครับผมอันนี้ก็มาตรงรูปภาพนะครับผมที่เอฟเฟกต์บวกเอฟเฟกต์ขึ้นมา Color Light นะครับผมกดตรงรูปดอกไม้บวกขึ้นมานะครับผมลบเป็นหนึ่งร้อยนะครับผมโอเค แล้วก็เข้ามาที่ไอ้รูปภาพเงาดำนะครับผมนี่ มาตรงนี้แล้วก็บวกแบบนี้โอเคนะครับผม นี่นะ ก็มันจะทำเหมือนเหมือนกันนั่นแหละเออมันไม่ได้ยากหรอกนะครับผมถ้าเราจำอันแรกอันต่อไปแล้วมันก็ทำเหมือนกันนะครับผมโอเค เราทำได้แบบนี้นะครับผมแล้วก็มากดแช่ตรงไอ้รูปเงาดำนะครับผมนี่แช่ตรงข้างรูปตานะ คือกดแช่ไว้ตรงนี้เออนั่นแหละแล้วเราก็มากดที่ตรงนี้นะครับผมโอเค กดปุ๊บแบบนี้อันนี้ก็แช่เหมือนกันนะผมนี่กดแบบนี้นะผมโอเค แช่แล้วก็ทำแบบนี้นะผมโอเค หลังจากนั้นเราก็มาลากนะผมลากมันลงไปนะไอ้เลขสามก็ลากลงไป ตรงนี้นะผมโอเค เลขสองก็ลากมาที่ตรงนี้เลขหนึ่งก็ลากที่ตรงนี้นะผมโอเคประมาณนี้นะพอได้ประมาณนี้เราก็กดมาตรง layer หนึ่งก่อนนะผมนี่ผมจะอ่านเป็น layer หนึ่งนะ โอเคนะครับพอกดมาตรง layer ที่หนึ่งกดมาที่เอฟเฟกต์นะผม นะกดบวกเอฟเฟกต์ขึ้นมานะผม แล้วก็มาที่เอฟเฟกต์ตัวนี้นะโอเคนะครับผม ปึ๊บแบบนี้แล้วก็มาที่เอฟเฟกต์รูปดาวก็คืออันนี้นะผมโอเค กดแบบนี้แล้วก็มากดปุ่มบวกนะผมแบบนี้เลยนะฮะ กดไปเลยนะครับผมแบบนี้อันนี้ก็เอาเป็นหนึ่งร้อยนะครับผมอันนี้ก็ปรับลงมานะ ครับผมปรับลงมาไม่ต้องเอาเยอะนะผมแบบนี้ โอเคเอาสักประมาณยี่สิบต้นๆนะผมแล้วก็อันนี้ก็เออปรับความจางลงได้นะผมโอเค แล้วก็มากดตรงนี้นะครับผมนี่ ปึ๊บแบบนี้เอาแรกนะผมนี่ก็คือตัวนี้ เอ็น โอ อาร์ นี่ครับผมแบบนี้ เลือกสีนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผมเลือกสีที่ชอบนะพอทำเสร็จแล้วเราก็มากดที่ตรงนี้นะครับผมโอเคเลือกสีเสร็จแล้วก็มากดปุ่มบวกตรงนี้เลยนะครับผมโอเค แล้วมาที่เมนูตัวนี้นะครับผมปุ๊บเข้าไปนะครับผมแล้วก็มาเมนูไอ้ตัวนี้นะครับผมนี่เลยนะ โอเคนะครับผมก็เข้าไปเลย กดบวกเลยนะครับผมอันแรกนะ โอเคนะครับผมก็จะมาประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็มาปรับไอ้สองร้อยเนี่ยครับผมนี่ ให้เหลือสักประมาณยี่สิบห้าก็ได้นะครับผมแล้วก็มาปรับนี้ครับผมไอ้ขีดนี้สุดอันนี้ก็ ปรับขึ้นสุดนะนี่ครับผม โอเคเมนูสองอันนี้นะ ปรับขึ้นสุดไปเลยนะครับผมแบบนี้โอเค แล้วก็มากดที่ย้อนกลับนะครับผมโอเคปึ๊บแบบนี้ทางสีนะครับผมนี่เห็นไหมให้รูปทางสีครับก็คือไอ้ตัวนี้นะครับผมก็เข้าไป เลือกเป็นทางสีนะครับผมนี่จะเป็นสีนี้ก็ได้นะครับผมนี่เห็นไหมหรือว่าจะเป็นสีแดงเลยก็ได้นะครับผมโอเคนะ แล้วแต่ความชอบนะครับผม วิธีการก็จะเป็นสีแดงเลยนะนี่นะครับผมโอเค ก็กดมาที่ตรง layer อันที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมไปที่เอฟเฟกนะ มาที่เอฟเฟกตัวนี้เหมือนเดิมนะครับผมโอเค ปึ๊บนี่มาอันที่สองนะครับผมแบบนี้โอเคกด mark หนึ่งทีนะครับผมแล้วก็ไปข้างหลังสุดนะ มากดตรงตัว Y ด้วยนะครับผมนี่เห็นไหมมันจะมี X Y แบบนี้นะครับผมโอเคแล้วก็ติ๊กตรงช่องตัว Y ก็ปรับให้มันลบแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับผม นี่นะ ปรับลบสัก หนึ่งพัน กว่าๆก็ได้นะครับผมแบบนี้ แล้วก็กดมาตรง layer หนึ่งนะครับผมนี่ มาที่ตรงนี้นะครับผมโอเค อาจจะงงๆหน่อยนะครับผมเพราะมันหลายขั้นตอนนะเราก็ทำการลากนะครับผมนี่ค่อยๆลากให้มันตรงนะครับผม แบบนี้โอเคนะครับผม พอได้แบบนี้แล้วเราก็กดตรง layer หนึ่งนะครับผมแบบนี้มากดตรงที่เอฟเฟกต์นะครับผมแบบนี้โอเค จุดสามจุดนะครับผมแล้วก็ Copy นะครับผมอันแรกนะครับผมคำว่า Copy อันแรกนะ จุดสามจุดที่ผมว่าก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับผมโอเคอาจจะสอนงงๆนะก็มากดที่ layer ที่สองนะครับผมก็คืออันนี้โอเคครับไปที่เอฟเฟกต์นะครับผมจุดสามจุดด้านมุมซ้ายครับผมแล้วก็มากดคำว่าตัว P เนี่ยครับผมนี่ ปึ๊บแบบนี้โอเคนะครับผม อ่าก็ได้ประมาณนี้แล้วก็กดไปตรง layer ที่สองครับมาตรงถังสีตรงนี้นะ เลือกไปทางสีที่สองครับผมนี่กดไปเลือกเป็นสีแดงครับผมโอเคประมาณนี้ กดตรง layer ที่สองครับผมแล้วก็มาที่เมนูตัวนี้นะผมนี่ ไอ้ด้านมุมนะ มุมข้างซ้ายแล้วก็มา ขยายให้มันตรงนะครับผมแบบนี้โอเค แล้วก็มาตรงไอ้ layer ที่สามนะครับผมนี่ตรงที่เอฟเฟกต์ครับผมจุดสามจุดนะ ตรงกดตรงไอ้ตัว P เหมือนเดิมนะผมแบบนี้โอเคนะ ตัว layer ที่สามผมตรงทางสีนะผม นี่ทางสีนะครับผมเลือกเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะ แล้วก็มากดตรง layer ที่สามครับผมมากดที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาบังคับให้มันตรงนะ แบบนี้นะครับผมก็มันจะทำเหมือนกันเลยนะครับผมนี่ให้จำ วิธีทำอันแรกไว้นะแล้วก็มากดบวกที่เอฟเฟกต์นะครับผม แล้วก็มากดปุ่มบวกนะครับผมนี่ปุ่มบวกไอ้สีเขียวตรงนี้นะครับผมโอเคแล้วก็มาเลือกเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผมนี่ ไหมสี่เหลี่ยม ขยายให้มันเต็มจอเลยนะครับผมมากดที่เอฟเฟกต์นะครับผมบวกเอฟเฟกต์ขึ้นมานะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับผมนี่จะเห็นว่าเป็นตัว O นะครับ O T H E R นะครับผมกดเข้าไปนะ แล้วก็มาเลือกเป็นเมนูนี้นะครับผมนี่กดปุ๊บแบบนี้บวกขึ้นมาเลยนะครับผมโอเค บวกมาแบบนี้เราก็มากดที่ตรงนี้เลยนะแล้วก็มากดที่เอฟเฟกต์นะครับผม มาตรงคำว่า blur นะครับผมก็คือ blur นี้นะโอเคนะครับเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็มาที่อันแรกนะครับผมนี่แล้วก็มาที่ไอ้รูปดาวนะครับผมก็คือตัวนี้นะโอเคนะครับผมกดไปที่รูปดาวเลยนะกดปุ่มบวกขึ้นมานะครับผมแบบนี้โอเคนะครับ แล้วก็มากดตรงย้อนกลับตรงนี้นะครับผมโอเคปุ๊บแบบนี้แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับผม โอเค มาตรงตัว L นี้นะครับผมนี่ตัว L นะ นะครับผมนี่ตัว L นะโอเคนะครับผมแล้วก็มากดอันสุดท้ายแบบนี้นะครับผมโอเค กดปุ่มบวกตัวนี้ขึ้นมาด้วยนะครับผมนี่เลยนะปุ่มบวก แล้วก็มากดที่ตรงนี้นะครับผมนี่เลยนะโอเคนะครับผมแบบนี้แล้วก็ Copy นะครับผมก็คือไอ้ตัวนี้เหมือนเดิมนั่นแหละโอเคครับ Copy ขึ้นมาปุ๊บ นะครับผมก็มาแตะไอ้ข้างบนสุดนะครับผมแบบนี้โอเคนะครับผมแล้วก็มาที่ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับผมโอเค นะครับเลือกมาเมนูตัว D นี่นะครับผมนี่ แล้วก็มาอันแรกสุดเลยนะครับนี่แบบนี้อันแรกสุดนะ โอเคนะครับผมแบบนี้นะครับผมโอเค แล้วเราก็ไปทำการใส่พวกเอฟเฟกต์ไฟนะครับผมใครที่แบบมือถือไม่แรงก็มากดปิดตรงรูปตาตรงนี้ไว้ก่อนนะครับนี่ตรงรูปตานะ กดปิดไปก่อนเลยครับผมปิดทั้งสามอันนะนี่ครับผมโอเค กดบวกขึ้นมานะครับผมแล้วก็ไปเลือกไฟล์วิดีโอแล้วก็เลือกวิดีโอเอฟเฟกต์นะครับผมเดี๋ยวพี่กายจะทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะครับผมโอเคนะครับผมพอเราบวกมาแบบนี้เราก็เอามือนะครับผมขยายคลิปให้มันเต็มจอเลยนะโอเคนะครับผมพอเราขยายขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็มากดตรงเอฟเฟกต์นะครับผมแบบนี้โอเคนะครับ กดไปเลยนะครับผมแล้วก็มาที่ตรงนี้นะโอเคนะครับผม แล้วมาที่ตรงตัว L นะครับผมก็คือ L อันนี้นะ มากดอันสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับผมแบบนี้โอเคนะครับ แล้วก็มาที่ตรงไอ้ท้ายแบบนี้นะครับผมโอเคกดตรงวิดีโอเอฟเฟกต์นะครับผมแบบนี้ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับผมโอเคแบบนี้นะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้นะ โอเคนะครับผมแล้วกดเข้ามาตรงเอฟเฟกต์นี้ด้วยนะมากดตรงรูปลำโพงครับผมนี่มากดปิดนะโอเคนะครับผม แบบนี้ ครับผมแค่นี้ก็สวยแล้วนะหรือว่าใครจะเออบวกอันนี้ออกมาก็ได้ครับผมนี่แบบนี้ โอเคนะครับผมนี่เลยนะ โอเคนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วนะครับผมนี่คลิปทำไอ้แยกร่างนะโอเคนะครับผมแล้วก็มากดตรงมุมตรงนี้เลยนะครับผมโอเคกด บันทึกไปเลยนะครับผมนี่เห็นไหมเขาว่าปรับความคมชัดหรือว่าอะไรก็ได้นะครับผมนี่ถ้ามือถือเราแบบ ไม่แรงแล้วก็ปรับอันนี้ลงได้แล้วก็ปรับอันนี้ให้เป็นเจ็ดร้อยได้นะครับผมแบบนี้โอเคกด Export ด้านล่างสุดไปเลยนะครับผมนี่เลยนะรอให้มัน Export เสร็จนะครับผมทีนี้ แล้วครับผมตอนนี้พี่กายก็ทำการบันทึกแล้วนะก็คลิปวิดีโอก็จะสั้นๆแบบนี้นะผมโอเค แล้วก็กดคำว่า save เลยนะผมแบบนี้โอเคนะครับ พอกด save เราก็กดย้อนกลับนะผมนี่ย้อนกลับออกมาเลยนะกดปุ่มบวกเลือกแบบนี้นะครับผมนี่ ปุ่มบวกแล้วก็เลือกขนาดคลิปเหมือนเดิมนะครับผมกดบวกคลิปที่เราทำมาล่าสุดนะครับผมโอเคก็จะเป็นคลิปนี้นะครับผมแล้วเราก็มากดปุ่มบวกสีเขียวเหมือนเดิมนะครับผมโอเค แล้วก็มาทำการกดตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมไอ้ตรงรูปปากกานะครับผมนี่ นะครับผมตรงนี้โอเคกดมา แล้วก็มาทำการนะครับผมนี่มา ลากไอ้ตรงลูกศรนี้ครับผมนี่เห็นไหมลูกศรตรงนี้เอามือมาแตะแถวนี้นะผมนี่มาแตะแถวนี้นะครับผมนี่มาแตะตรงนี้แตะลากไปลากมานะผมนี่ ลากมาอยู่ตรงมุมแบบนี้นะผมนี่เห็นไหมถ้าอยู่ตรงมุมจะเป็นเส้นสีแดงขึ้นนะผมแบบนี้โอเคกด แล้ววิธีกดนะผมแล้วก็ เอามือกดลงไปนะผมนี่กดแตะตรงนี้ไปเลยนะผมนี่เห็นไหมแตะแถวนี้นะผมนี่แตะแตะแตะแบบแตะแบบนี้นะครับผมโอเค แตะไปแล้วเราก็ลากครับผมเห็นไหมมันจะมีเส้นนะเราลากขึ้นมานะผมนี่ ครับผมลากมาอยู่ตรงไอ้ฝั่งนี้นะผมนี่ปึ๊บแบบนี้โอเค แล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนนะผมนี่มาอยู่ตรงมุมนี้นะผมโอเค ปึ๊บแบบนี้โอเคแล้วก็ลากมาอยู่ตรงมุมนี้นะผมแบบนี้ ปึ๊บแบบนี้นะผมก็ จะได้ประมาณนี้นะพอได้ประมาณนี้แล้วเราก็มากดตรงปุ่มบวกสีเขียวเหมือนเดิมนะผมแล้วก็มาตรง ไอ้รูปปากกาตัวนี้เหมือนเดิมนะผมนี่นะครับผม แล้วเราก็ลากไปนะผมนี้ โอเคนะครับผมนี่ ถ้ามันตรงมันจะเป็นไอ้เส้นสีแดงแบบนี้นะผมนี่เห็นไหมเส้นสีแดงเหมือนพี่นะกดแตะไปหนึ่งทีนะผมแล้วก็ไปข้างบนนะปึ๊บนี่อ่ามันจะตรงกันนะกดมาแบบนี้แล้วก็มาตรงมุมนี้นะผมแบบนี้ ปึ๊บนะผมแล้วก็มาตรงมุมนี้โอเค ปุ๊บแบบนี้นะผมโอเคนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะ อันนี้คือมันยังไม่เนียนนะผมนี่ก็ลองทำให้มันตรงๆนะถ้ามันตรงก็จะเนียนนะผมโอเค แล้วก็มากดตรงวิดีโอนะผมที่เราไปทำมานะ แล้วก็มากดตรงนี้นะผมโอเคเป็นการ copy มานะผมแบบนี้ ผมแล้วก็กดตรงนี้นะโอเคนะผม copy มานะ โอเคนะครับแล้วเราก็มากดไอ้แช่ตรงนี้ผมนี่กดแช่ไอ้ตรงที่เราไปทำนะเออไอ้สีเหลืองเนี่ยแล้วก็มากดตรงวิดีโอด้วยนะ กดแช่แบบนี้นะผมนี่เห็นไหมแช่แบบนี้แล้วก็มาแตะตรงวิดีโอหนึ่งทีครับผมแบบนี้ แค่แตะนะครับผมนี่ นะผมก็คือแบบกดแช่ตรงนี้แล้วก็พอมันแช่ขึ้น ที่หน้าตาแบบนี้แล้วก็มากดแตะตรงนี้นะผมนี่เห็นไหมแตะแตะแตะทีเดียวนะผมแบบนี้โอเค พอมาเมนูนี้แล้วก็มากดที่ตรงนี้นะผมปุ๊บแบบนี้ ปั๊บก็จะเป็นประมาณนี้นะผมโอเค อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมนี่ห้ามไม่กดแช่ตรงวิดีโอนะครับผมถ้ากดแช่ตรงวิดีโอก่อนวิดีโอจะหายนะ โอเคนะครับเรามากดแช่ตรง layer สีเขียวเราก่อนแบบนี้แล้วก็มากดแตะตรงวิดีโอนะครับผมนี่แล้วก็มาที่ไอ้เจ้าตรงกลางด้านบนเหมือนเดิมนะผมนี่ก็คือตัวนี้นะโอเคนะครับผมกดเข้าไปเลย ปุ๊บก็ได้ประมาณนี้นะผมโอเคแล้วก็ทำการ mark เส้นนะครับผมก็คือ mark เส้นตรงนี้นะโอเคนะครับผมกด mark หนึ่งทีนะครับผมแล้วก็มาข้างหลังนะผมนี่พี่กายก็จะเอาสักประมาณนี้นะครับผม mark หนึ่งทีแล้วก็มาสักประมาณตรงนี้ mark หนึ่งทีนะครับผมโอเค แล้วก็มาตรง layer ทั้งสองอันนะครับผมนี่ก็มาที่ตรงนี้นะครับผมโอเค เข้าไปเลยนะครับผมกด mark นะครับผมแล้วก็มา มาไอ้ข้างหลังนะครับผมแบบนี้แล้วก็มาไอ้ตรงเส้นสีแดงตรงกลางนะครับผมนี่แล้วก็ดึงมันลงนะครับผมแบบนี้โอเค ครับผมดึงลงตามความชอบเลยนะครับผมแบบนี้ นะครับแล้วเราก็มาเอาเส้นสีขาวนะครับผมมาไว้ระหว่างกลางนะครับผมนี่ระหว่างกลางไอ้ปุ่ม mark สีขาวนะครับผมแบบนี้แล้วก็กดเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับโอเค แบบนี้นะปรับขึ้นเป็นแบบนี้นะผมอันนี้ก็มาตรงระหว่างกลางปรับเป็นแบบนี้นะผมโอเค แล้วก็มาไอ้ layer ที่สองนะครับผมแบบนี้เป็นเส้นสีแดงนะ มาที่เอ่อเจ้าตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะครับ กด mark หนึ่งทีนะครับผมแล้วก็มาไอ้ข้างหลังเนี่ยนะปึ๊บแบบนี้แล้วก็ลากมันขึ้นนะผมแบบนี้โอเคนะครับผม แล้วก็มาที่ตรงกลางนะครับผมนี่แบบนี้แล้วก็ปรับเหมือนกันเลยนะครับผมโอเคปรับเหมือนกันเลยนะครับผมแบบนี้ ผมก็จะมาฟึบแบบนี้ครับผมโอเคเห็นไหม ฟึบแบบนี้แล้วนะครับผมโอเคต่อไปก็จะเป็นการทำเส้นนะครับผมมันจะเป็นเส้นไฟออกมานะ แล้วก็มากดปุ่มบวกแบบนี้นะครับผมโอเคบวกมาเลยนะ แล้วก็มาเลือกเป็นไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมโอเคแบบนี้นะครับผม โอเคแล้วก็มาทำนะครับผมนี่เห็นไหมเอามือมากดตรงปุ่มนะผมแบบนี้นะ มาแยกให้มันแบบเอออยู่ตรงกันระหว่างเส้นของเรานะแบบนี้นะผมโอเค ครับผมพร้อมอยู่แยกตรงกันแล้วแบบนี้นะครับผม เราก็มากดที่ตรงเส้นนะผมแบบนี้โอเค ปุ่มแบบนี้แล้วก็มาที่ตรงนี้นะผม นะเลือกเป็นสีนะผมเลือกสีที่เราชอบนะพี่กายจะเป็นสีขาวนะผมแบบนี้ น้องๆยังจำเอฟเฟกต์ไฟรอบตัวได้ไหมครับผมที่เรา copy นะโอเคนะครับผมแล้วก็กดย้อนกลับไปตรงนี้เลยนะผมนี่กดย้อนกลับออกไปเลยนะ นี่ครับผมย้อนกลับมาแบบนี้แล้วก็มาที่เออเมนูที่เราทำนะผมตัวนี้นะไปเลยปุ๊บแบบนี้นะผมโอเค แล้วก็มาที่เอ่อเอฟเฟกต์ตัวนี้นะผมนี่เอฟเฟกต์ไอ้สีแดงนี้นะนี่ครับผม layer หนึ่งนะ มาที่เอฟเฟกต์นะครับผมแบบนี้นะครับผม กดมาตรงจุดสามจุดนะ แล้วก็ copy อันบนสุดนะครับผมนี้โอเค copy อันบนสุดนะครับผมกดย้อนกลับออกไปเลยนะครับทีนี้ นะครับ มาตรงไอ้คลิปธงเรานะ แบบนี้นะครับผมแล้วเราก็มาเออ กดที่ตรงนี้นะครับผมโอเค มาที่เอฟเฟกต์ครับผมจุดสามจุดนะครับผมแล้วกดตรงตัว P นะแบบนี้โอเคนะครับผมนี่เห็นไหม มันก็จะได้เส้นแบบนี้แล้วนะครับผมโอเค แล้วเราก็มาตรงไอ้เส้นสีแดงนะครับผมแบบนี้โอเค มาที่เอฟเฟกต์นะครับผมนี่เมนูเอฟเฟกต์บวกเอฟเฟกต์ขึ้นมานะ โอเคนะครับผม มันก็จะมีไอ้ไอ้เจ้าตัวนี้มานะครับนี่แบบนี้โอเคเข้าไปเลยนะครับผมแบบนี้ โอเคนะครับผม ก็มาที่เมนูนี้นะครับผมนี่เมนูเอฟเฟกต์ล่าสุด มาอันที่สองครับผมก็คือตัวนี้นะครับผมกด mark หนึ่งทีนะครับผมแล้วก็ปิดอันนี้นะครับผมนี่ปิดให้เป็นศูนย์นะครับผมแบบนี้ แล้วก็มาสักประมาณเอ่อตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหม ปรับให้มันขึ้นสุดนะครับผมแบบนี้ โอเคนะครับผม คืออันที่จริงเนี่ยไอเราต้องทำก่อนที่มันจะแยกนะผมนี่ไอพี่กายจะขอลากปุ่ม mark นะผมนี่เห็นไหมลากปุ่ม mark นะผมนี่ปุ่ม mark ไอตรงนี้นะผมมาไว้ระหว่างตรงนี้นะโอเคนะครับจะได้พอดีนะแบบนี้ โอเคครับผมวิธีลากก็คือกดแช่ตรงปุ่ม mark นั่นแหละนะครับผม แช่แบบนี้เห็นไหมมันจะได้เป็นเส้นแบบออกมาพอดีนะผมโอเคนะครับ พอเราลากปุ่ม mark ไอคลิปวิดีโอของเราเสร็จแล้วก็มากดตรงเส้นนะครับผมแบบนี้โอเค มากดที่ตรงนี้นะโอเคครับ มาที่ตรงนี้นะครับผมเป็นการ copy เส้นนะแบบนี้โอเค แล้วเราก็มาตรงเส้นนะครับผมทีนี้นี่ครับกดตรงเส้นกดที่ตรงนี้โอเค ปึ๊บนี้แล้วก็กดปุ่มบวกนะครับผมนี่แล้วก็มาบวกไอ้ตรงนี้ด้วยนะโอเคครับมาบวกตรงนี้ด้วย แบบนี้ แล้วก็ลากไอ้ตรงกลางนะครับผมขึ้นมานะครับผมนี่ ลากขึ้นมาให้มันเท่ากันกับวิดีโอเรานะแบบนี้นะครับโอเค แล้วก็มาปรับตรงนี้นะครับผมนี่มาปรับตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนกับวิดีโอเรานั่นแหละนะครับผมปรับให้มันเท่ากันนะ แบบนี้นะครับผมนี่ถ้าปรับเท่ากันก็จะขึ้นไปพร้อมกันนะครับผมแบบนี้โอเคนะครับผม ฟึบแบบนี้นะครับผมโอเค ไอ้ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับผมนี่อันที่สองทำเหมือนกันนะครับผมกดเข้ามาที่ตรงนี้นะโอเคนะครับผม กด mark นะครับผมแบบนี้แล้วก็ไปตรงเส้น mark นี่ครับผมเส้น mark ไอ้สุดท้ายนะ แล้วก็มาตรงเส้น mark ตรงกลางผมแล้วก็ดึงมันลงมาให้เท่ากับวิดีโอแล้วนะครับผมให้มันแบบปิดวิดีโอแล้วนะเออแล้วก็มาตรงระหว่างกลางปุ่ม mark ครับผมแล้วก็มากดที่ตรงนี้โอเคนะครับผม ลากมันขึ้นมาแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็ลากลงมาแบบนี้นะ โอเคนะครับผมนี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมนี่เห็นไหม โอเคนะครับผมอันนี้มันค่อนข้างที่จะเร็วมันเลยมองไม่เห็นนะเห็นไหมว่ามันจะมองฟุบฟุบฟุบแบบนี้โอเคเห็นไหมมันจะเป็นเส้นไล่มาครับผมโอเค ใครที่จะทำจริงๆก็ขอให้ลากปุ่ม mark ไอ้พวกนี้ห่างออกมาสักประมาณสิบกว่าวินะครับผมแบบทำช้าๆนะครับผมไม่ต้องทำเร็วนะโอเคนะครับผมพอเราได้แบบนี้เราก็กดปุ่มบวกเลยนะครับผมนี่มาตรงไฟล์วิดีโอนะแล้วก็โอเคนะครับเลือกวิดีโอมาแล้วก็ลากวิดีโอมาไว้ ข้างล่างสุดนะครับผมแบบนี้โอเคเห็นไหมฟึบมันจะขึ้นมาแบบนี้ครับโอเคนะครับผม นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมคลิปสอนนะ โอเคนะครับผมใคร ที่งงหรือว่าสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะ ก็พี่สอนค่อนข้างที่จะสับสนหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันเยอะนะครับผม มันหลายขั้นตอนนะ ก็จะสอนยากนิดนึงนะครับผมพี่ก็อาจจะหลงหลงลืมลืมบ้างนะครับผม ก็สำหรับคลิปสอน อี พี สอง นะครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะ จะให้พี่สอนเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ไหนก็บอกได้นะครับผมนี่พี่จะมาสอนทีละขั้นตอนนะครับผมโอเคนะครับ